การติดตั้งแอปพลิเคชัน Zoom นะคะ อันดับแรกให้นักเรียนคลิกเข้าไปที่ Play Store นะคะ คลิกเลือกแล้วก็ search หา Zoom Cloud Meeting นะคะ Z O O M Zoom Cloud Meeting พอเจอให้คลิกที่ติดตั้งเลยค่ะ ติดตั้งเสร็จให้เปิดขึ้นมานะคะ พอเราเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ ครั้งแรกแค่ครั้งแรกเท่านั้นนะ นักเรียนกดคำว่า sign in ค่ะ sign in แล้วก็ให้เลือก sign in with Google นะคะ ตัวนี้ที่มีตัว G พอเข้ามาให้นักเรียนเลือกบัญชี Google ของเราค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนสามารถใช้ Zoom ได้เลยนะคะ นี่เข้ามาหน้านี้คือพร้อมใช้งานแล้วค่ะ เป็นการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว แต่สำหรับบางคน ถ้าหลังจากเข้าใช้งาน ถ้าเขาถามปีเกิด ให้นักเรียนกรอกเป็นปี สองพัน นะคะ เพราะว่าถ้านักเรียนกรอกปีเกิดจริงของนักเรียน Zoom จะไม่อนุญาตให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีเข้าใช้งานค่ะ เพราะฉะนั้นให้กรอกปีเกิดเป็นปี สองพัน นะคะ จะได้ง่ายต่อการจำนะ วันเดือนปีเกิดกรอกลงไปได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ